ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 1 เดือนตุลาคม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ตามแนวชายแดนครับเขมรยังมีการยิงก่อกวนอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นการกึกก้องสนั่นป่ากันเลยทีเดียว เพราะมีคลิปที่ฝั่งไทยเรานั้นถ่ายเอาไว้ด้วย เป็นการยั่วยุอย่างต่อเนื่องนะครับอีกเรื่องราวหนึ่งล่าสุดเลยครับไทยของเราก็ฝ่ายึดคืนหนองจานในรอบ40 ปีกับจำนวน 20 ไร่ได้คืนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับอัปเดตล่าสุดฮุนเซนล้มทั้งยืนครับ ปรากฏว่าวันเดียวทะลักเข้าไทยนับร้อยคนทั้งพื้นที่บ้านหนองจานและก็พื้นที่ภาคตะวันออกของไทย โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ มาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อน โดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 นั้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ 30 กันยายน ซึ่งก็มีคลิปที่ปรากฏฝั่งของทหารเขมรครับที่มีการยิงปืนยั่วยุทหารไทยเราในแนวหน้า โดยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยพิกัดออกมานะครับแต่เป็นคลิปที่เราได้ยินเสียงชัดเจนเลยที่ฝั่งของเขมรมีการยิงกึกก้องสนั่นป่าในช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อน
เป็นยังไง เป็นยังไง
เป็นลักษณะการยั่วยุนะครับที่ยั่วยุแบบไม่ให้เรานอน แล้วก็ก่อกวนเราทุกวี่ทุกวันสำหรับฝั่งของเขมรตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ถือว่าโดยรวมยังปกติอยู่นะครับกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า 2 วันแล้วที่เขมรนั้นยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวยังไม่ได้มีการอัปเดตทั้งเรื่องของโดรนเรื่องของอะไรต่างๆนานาหลังจากที่มีการประชุม UN เสร็จสรรพและก็โดนเราตอกไปทีหนึ่งยังมีอัปเดตล่าสุดออกมาครับทางรองณัฎที่เป็นรองแม่ทัพภาคที่ 2 เองก็บุกช่องอานม้าเพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยมกำลังพลครับและก็เร่งวางแผนสร้างเส้นทางบำรุงกำลังพร้อมกับสั่งการเร่งด่วนเลยนะครับเพื่อให้การส่งเสบียงและก็การบำรุงกำลังนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคสภาพอากาศที่มีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่องกับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ก็เรียกว่ารองแม่ทัพบัญชาการเองเลย ซึ่งท่านเองก็เชี่ยวชาญเรื่องพื้นที่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ถามว่าเราไว้ใจเขมรได้ไหมก็เหมือนเดิมนะครับยังไว้ใจไม่ได้เขมรเนี่ยทำทุกอย่างเลยที่จะให้เราเปิดก่อนเนื่องจากเขาอยากได้ความชอบธรรมแต่เราก็รู้ทันยังไงก็ไม่เปิดก่อนเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เราก็สามารถยึดได้โดยยังมีรายงานล่าสุดจากแม่ทัพกุ้งครับก็มีการยืนยันออกมาว่าเหตุการณ์น่าจะจบลงเร็วๆนี้พร้อมกับเตรียมอัปเดตการวิ่งเทรลที่ภูมะเขือหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนเป็นสิ่งที่ทางแม่ทัพภาคที่2นะครับกล่าวออกมาตอนนี้ท่านเองก็เกษียณเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอัปเดตอีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่กองทัพภาคที่2นั้นโดยก็เป็นรายงานที่เหลือจะเชื่อเหมือนกันครับทั้งบริเวณภูมะเขือช่องอานม้าช่องบกกลายเป็นว่าเจอทุ่นระเบิด 1,879 รายการโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับเยอะจริงๆโดยเรื่องนี้ก็เป็นโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับก็มีการออกมาเปิดเผยการปฏิบัติงานการเก็บกู้และก็กวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่ภูมะเขือช่องอานม้าช่องบกหลังจากประกาศหยุดยิงตั้งแต่วันที่28 กรกฎาคมซึ่งปฏิบัติการที่ผ่านมาครับก็ได้จัดเป็น9ชุดปฏิบัติการโดยในห้วงของวันที่10ถึง23สิงหาคมสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วจำนวน122ทุ่นครับแล้วยังมีทุ่นระเบิดต่อต้านยานพาหนะอีก4ทุ่นเก็บสภาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอีก50รายการและก็มีเก็บสภาวุธระเบิดที่ถูกละทิ้งไว้ในพื้นที่เนี่ยจำนวน 1,575 รายการนี่เป็นห่วงแรกเท่านั้นนะครับส่วนห่วงต่อมาวันที่29สิงหาคมถึงวันที่21กันยายนครับก็สามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดจำนวน592ทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดนั้นก็จำนวน30รายการครับและก็ระเบิดที่ถูกละทิ้งไว้ในพื้นที่จำนวน506รายการซึ่งรวมแล้วไทยเราสามารถกวาดล้างพื้นที่ได้ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดได้ถึง 236,537 ตารางเมตรโดยรวมทั้ง2เฟสครับเก็บระเบิดทั้งสิ้นเนี่ย 2,879 รายการและตอนนี้เราก็ได้พื้นที่ปลอดภัยมาประมาณ 200,000 ตารางเมตรเลยถือว่าเยอะมากและก็ใหญ่มากจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บไม่กู้เลยเนี่ยผมเชื่อว่าพื้นที่ตรงนั้นมันก็ยังเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะคลายความเสี่ยงได้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ถามว่ายังเหลืออยู่เยอะไหมก็น่าจะเยอะพอสมควรเลยเพราะในพื้นที่กองทัพภาคที่2บริเวณช่องบกเอยช่องอันม้าเอยถ้าย้อนกลับไปเลยก็มีการปะทะและเผชิญหน้ากันอยู่เรื่อยมาก็เลยมีทุ่นระเบิดเยอะมากๆในพื้นที่ตรงนั้นนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่2ครับเขมรก็ยังมีการยั่วยุแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการตอบโต้เอาล่ะมาอัปเดตกันอีกเรื่องราวนึงครับกับพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างที่ล่าสุดนั้นสื่อเขมรเมื่อคืนนี้มีการแอบอ้างออกมาครับว่าได้ยินเสียงระเบิด3ครั้งภายในดินแดนไทยของเราตรงข้ามกับจังหวัดบันเตยเมนเจยหรือว่าบ้านหนองจานเมื่อเวลา 22:43 น.ของวันที่30กันยายนหรือว่าเมื่อคืนนี้นี่เองแล้วก็ยังบอกต่อว่าใกล้กับหลักเขตแดนที่44แต่รายงานนี้เนี่ยฝั่งไทยเราก็ไม่ได้มีการแจ้งมานะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขมรนั้นมีการกุเรื่องเพื่อที่จะให้พื้นที่บ้านหนองจานคลุกคลุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะดูแล้วอัปเดตออกมาล่าสุดฝั่งไทยเราครับก็เร่งรังวัดที่ดินให้กับชาวบ้านบ้านหนองจานกันแล้วในตอนนี้โดยหน่วยเฉพาะกิจภายใต้กองกำลังบูรพาครับได้จัดกำลังพลเข้าคุมเข้มพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานสนับสนุนการปฏิบัติงานของพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วในการรังวัดแปลงที่ดินของชาวไทยเราครับหลังได้รับการร้องเรียนในพื้นที่อ่อนไหวหลักเขตแดน 46 ถึง 47 ซึ่งก็กลายเป็นว่าตอนนี้ครับชาวบ้านที่เคยเสียดินแดนบ้านหนองจานให้กับเขมรในช่วงลี้ภัยสงครามที่มาอยู่แล้วไม่ยอมกลับนั้นได้พื้นที่คืนเป็นที่เรียบร้อยครับต้องรอมายาวนานถึง40ปี และก็มี1คนได้ที่ดินกลับคืนมาแล้วเป็นจำนวน21ไร่67ตารางวาแล้วคือที่ผืนนี้เนี่ยเรารอคอยมา40กว่าปีนะที่ผ่านมาชาวบ้านหนองจานเนี่ยก็เรียกร้องขอที่ดินคืนมาโดยตลอดแต่เขมรก็ยังไม่ออกยังอยู่อย่างต่อเนื่องยังไม่สนอะไรทั้งสิ้นสุดท้ายต้องใช้ไม้แข็งครับและพอเราใช้ไม้แข็งก็สามารถผลักดันออกไปได้สำเร็จกับพื้นที่21ไร่67ตารางวาถือว่าเป็นความสำเร็จที่ต้องชื่นชมนะครับ21ไร่เนี่ยไม่ได้น้อยๆเลยแล้วเขมรมาลุกล้ำมาทำประโยชน์ต่อเนื่องยาวกว่า40ปีเนี่ยก็ถึงเวลาสมควรที่เราจะผลักดันและก็ตะเพิดออกจากดินแดนใดของเราสักทีก็ไม่แปลกใจเลยที่เขมรมีการแอบอ้างว่าได้ยินเสียงระเบิด3ครั้งดังมาจากฝั่งไทยเราในเวลา 4 ทุ่มของเมื่อคืนนี้อาจจะเป็นการปลุกปั่นม็อบมวลชนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็มีการสังเกตเหมือนกันว่าด่านเขมรนั้นมีการเสริมกำลังมาเพิ่มมากขึ้นถึง 30-40 นายในพื้นที่เลยก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนบ้านหนองจานกันด้วยนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสดๆร้อนๆที่ล่าสุดจับรายงานเขมรอีกแล้วครับรายงานกันทุกวันซึ่งเมื่อคืนนี้ครับชายแดนบ้านหนองจานกลายเป็นว่าโดนตรวจจับความร้อนริมชายแดนนั้นทำงานทันทีนะครับระหว่างบินเนี่ยก็พบกลุ่มความร้อนหลบอยู่ตามต้นไม้อาศัยอยู่ในป่าอ้อยและก็อยู่ตามทางเดินโดยพอซูมเข้าไปปั๊บเจ้าหน้าที่ของเราก็เห็นเป็นคนก็ได้จัดกำลังเข้าปิดล้อมทันทีครับโดยก็สามารถจับกุมชาวเขมร51คนที่กำลังหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยเราบริเวณบ้านหนองจานซึ่งกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเรียกว่ามีโอกาสเลยที่จะเป็นไส้ศึกส่งข้อมูลให้กับฝั่งของเขมรและก็อาจจะหลบหนีเข้ามายังประเทศไทยเราเพื่อหางานทำแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยจับได้51คนยังมีพื้นที่จันทบุรีอีกครับที่หน่วยนาวิกนั้นก็ลุยจับแรงงานกัมพูชาหนีความจนความอดอยากมากถึง48คนครับโอ้โห2พื้นที่เนี่ยเกือบ100คนโดยก็มีการบอกออกมานะครับว่าอยู่ไม่ไหวไร้งานทำไม่มีเงินซึ่งกลุ่มแรงงานทั้งหมดนั้นก็ได้ให้การตรงกันว่าเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจซบเซาและก็ขาดแคลนงานในประเทศกัมพูชาจึงตัดสินใจเนี่ยยอมจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าตั้งแต่ 5,000 ถึง 7,000 บาทเพื่อลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยหวังว่าจะเข้ามาทำงานเพื่อเลี้ยงชีพนะครับซึ่งการจับกุมครั้งนี้มันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่าเรายังมีการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองแบบเข้มข้นและเศรษฐกิจของกัมพูชานั้นกำลังอดอยากเหมือนจะไปไม่รอดนะครับตอนนี้เยอะจริงๆนะผมรายงานทุกวันเนี่ยเห็นทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็น5คนบ้าง10คนบ้าง20คนบ้างแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยน่าจะมากที่สุดนะครับ 2.2 พื้นที่เนี่ยเกือบ100คนกับภายในวันเดียวยิ่งแบบนี้เราก็ต้องตรวจตากันแบบเข้มข้นมากขึ้นไปอีกผมเองก็เชื่อว่าชาวเขมรนะครับอาจจะหนีตายตะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่าฮุนเซนยังบ้าอำนาจแบบนี้ก็ทำเอาฮุนเซนเอง ล้มทั้งยืนกันเลยนะครับบอกว่าไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนแต่ทะลักเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่องเอาล่ะมาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับก็กลายเป็นว่าเขมรดิ้นเฮือกสุดท้ายหลังจากมีข่าวไทยเราเตรียมที่จะทำประชามติยกเลิก MOU 43 ก็เลยทำให้โฆษกกระทรวงยุติธรรมของกัมพูชาครับออกมาอ้างว่าไทยไม่สามารถยกเลิกได้โดยฝ่ายเดียวต้องให้ความยินยอมกับทั้งสองฝ่ายโดยก็เป็นกระทรวงยุติธรรมของเขมรเองครับที่ได้ออกมาเน้นย้ำว่าการบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นหรือว่า MOU 43 ไม่สามารถเพิกถอนหรือยกเลิกได้โดยเพียงฝ่ายเดียวแม้จะใช้ชื่อว่า MOU แต่เอกสารดังกล่าวถือเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีน้ำหนักทางกฎหมายเช่นเดียวกับสนธิสัญญาโดยได้มีการจดทะเบียนกับสหประชาชาติและก็ประกาศใช้อย่างเป็นทางการตามมาตรา102 ของกฎบัตรสหประชาชาติแล้วก็ยังมีการอธิบายแบบยาวเหยียดเลยครับบอกว่า MOU 43 นั้นไม่มีข้อกำหนดเรื่องของการหมดอายุหรือว่าบทบัญญัติสำหรับการยุติโดยฝ่ายเดียวดังนั้นการบันทึกความเข้าใจเนี่ยจึงยังมีผลบังคับใช้จนกว่าวัตถุประสงค์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะถอนตัวไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหการนี้เขมรมันจะเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายนะผมคิดว่าพอเราประกาศไปว่าจะยกเลิก MOU นี้ฮุนเซนสั่งทันทีตอบโต้ทันทีทั้งที่เราไม่ได้มีการย้อนแย้งไปถึงเขมรเลยนะครับแต่เขมรก็มีการตอบโต้มายังฝ่ายไทยเรากลัวครับเขากลัวว่าตอนนี้ไทยเราจะยกเลิกเพราะถ้าเกิดเราสามารถยกเลิกได้เนี่ยพื้นที่ที่เราจะยึดเพิ่มพื้นที่ที่เราจะขยับเข้าไปมันก็มีมากซึ่งก็แน่นอนว่าเขมรนั้นต้านทานไม่ได้อยู่แล้วก็เลยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่โต้แย้งมาแบบทันท่วงทีทั้งที่เราไม่ได้มีการพาดพิงไปถึงแต่อย่างใดบอกว่าฝั่งเราเนี่ยจะยกเลิกไม่ได้หมายความว่าเขมรจะยินยอมหรือไม่ยินยอมแต่เราบอกว่าเราจะยกเลิกในฝั่งของเรากินปูนร้อนท้องก่อนซะแล้วสำหรับฮุนเซนเองนะครับก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนที่มีการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับทั้งภาค 2 ภาค 1 หรือแม้แต่ภาคตะวันออกเนี่ยก็ยังมีการจับชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะจากที่กองทัพภาคที่ 2 รายงานมาในห้วง 2 วันก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย